หมายความว่าทิโบเมเนอร์จะยังอยู่กับอาร์เบไลป์ซิกต่อไปในฤดูกาลหน้า ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ยังมีความเป็นไปได้ อันดับที่ สิบสอง ถ้าหากเขาย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลเขาก็ต้องมาเป็นตัวสำรองของทางด้านอันรูโรเบิร์ตเครื่องช่วยหายใจอยู่ถึง เจ็ด คนด้วยกันนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับประเทศไทยเราด้วยนะครับ ตอนนี้โอ้โหระบาดหนักเลย ก็ช่วยกันอยู่บ้านแล้วก็ทำตัวให้ปลอดเชื้อนะครับ ด้วยการล้างมือแล้วก็ไปไหนก็ใส่แมสด้วยนะครับทุกคน ถ้าไม่มีแมสนะครับ ก็เอาผ้าเช็ดหน้าก็ได้ครับ ป้องกันไว้ก่อนนะครับ ยังไงก็สู้ไปด้วยกัน ขอให้โรคนี้มันหายจากประเทศไทยหรือว่าทั่วโลกกันด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะฮะ เดี๋ยวจะมีการจัดทีมลิเวอร์พูลฤดูกาลหน้ามาให้ชมกันนะครับ ช่วงสายๆนะฮะกำลังรวบรวมข้อ